เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ก็จะมาตอบปัญหา มีคนตั้งคำถาม เป็นเด็กๆ ตั้งคำถามว่าหลวงพ่อ ถ้าผมอยากจะทำธุรกิจ ให้ประสบความสำเร็จ ผมควรจะทำอย่างไร ความจริงก็ไม่ควรจะถามพระนะ เรื่องทำธุรกิจเนี่ย เพราะว่าพระไม่ค่อยถนัดเรื่องธุรกิจ พระถนัดเรื่องธุรกิจ แต่อย่างไรก็ตามอาตมาภาพ ก็บอกเด็กหนุ่มคนนี้ว่า จะต้อง ทำตัวให้มีเสน่ห์ อันดับแรกเลย ถ้าเราไม่มีเสน่ห์ คนเขาก็ไม่รักเรา ถ้าไม่มีใครรักเราก็ไม่ช่วยเหลือเรา ไม่ว่าเราจะเก่งแค่ไหนก็ตาม ถ้าไม่มีเสน่ห์ คนไม่รัก เขาก็จะไม่ช่วยเหลือเรา เส้นทางการ ทำธุรกิจ ที่เรา คิดเอาไว้ ก็จะล้มเหลว ลองคิดดูนะว่า ถ้ามีเด็กสักคนหนึ่งทำตัวมีเสน่ห์ ต่อให้เขา ไม่มีความรู้ด้านธุรกิจเลย เขาก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ และคนสอนเนี่ยเขาก็จะมีความรู้สึกเอ็นดู อยากจะบอก อยากจะแนะนำว่าควรจะทำอย่างไร เรียนรู้จากเขาไปก่อน หลังจากนั้นก็ค่อยฝึกเรียนรู้ด้วยตนเอง ประการต่อมาก็คือ รู้จัก เวลาที่เราทำอะไรก็ตามรู้จัก ที่สูงที่ต่ำ อะไรควรไม่ควร รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ ไปมาหาสู่ ดูแล เราเป็นผู้น้อย เราควรจะทำอย่างไร ประการต่อมาก็คือรู้จักว่าเพื่อนที่ดี คือใคร อันนี้ก็จะมีความสำคัญมากนะ อาตมาภาพบอกเขาว่าถ้าเราไม่มีเพื่อนที่ดีบางครั้งบางทีเนี่ย เราเสียท่าได้ง่ายๆ เพราะว่าเพื่อนชักนำไปในทางเสียหายก็มีเยอะเลย เพื่อนดีมีเพียงคนเดียวก็สามารถที่จะ นำพาชีวิตของเรา ก้าวข้ามแม่น้ำที่เต็มไปด้วยขวาก หนามเต็มไปด้วยคลื่นมรสุม เส้นทางที่มีแต่ขวากหนามแม่น้ำที่มีแต่คลื่นลมมรสุม เรามีเพื่อนดีร่วมเดินทาง เราก็สามารถก้าวข้ามได้ ต่อมาก็คือว่าเราจะต้องหมั่นเรียนรู้ สู้งานผ่านอุปสรรคให้ได้ อย่าคิดว่าสิ่งนี้มันยาก โอ้ทำไม่ไหวหรอก อ้าวแล้วคนอื่นทำไมทำได้ล่ะ อย่าวางมือโดยที่ไม่ได้เรียนรู้อะไร บางคนคิดไปไกล คิดเพ้อไปจนกระทั่ง หวาดผวากับความคิดของตัวเอง และก็ไม่กล้าทำอะไร สิ่งหนึ่งที่เราเห็นความสำเร็จในชีวิตธุรกิจของนักธุรกิจใหญ่ๆ ก็คือกัดติด ผิดเป็นครูดูให้จำทำให้จริง หมายความว่าหลายสิ่งที่พลาด แต่ว่า ล้มแล้วลุก พลาด แต่ว่า แก้ไขได้ ทุกอย่างเรียนรู้จากความผิดพลาด ความโง่มาก่อนความฉลาด เราเป็นคนโง่ถ้าเราไปอยู่กับคนฉลาดเราก็จะฉลาดตามไปด้วย มันเรียนรู้เนี่ยถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของการทำธุรกิจเรียนรู้ให้เร็ว เข้าใจงานเข้าใจคน อย่าสับสนกับ คนรอบตัว อะไรที่ไม่เป็นประโยชน์ อะไรที่เป็น เครื่องกีดขวางความเจริญก้าวหน้าของเรา เราต้องมองออก แต่เราไม่ต้องไปทะเลาะกับใคร ไม่ต้องไปวางตัวว่าเธอผิดฉันถูก ไม่ต้อง ถ้าเรามีศัตรูเพียงคนหนึ่งก็แย่แล้วนะ ไม่ต้องไปมีศัตรูกับใครเพราะฉะนั้นการทำธุรกิจกับการ ผูกมิตรเนี่ย มันเป็นสิ่งอันเดียวกัน การเรียนรู้ผูกมิตรกับผู้ใหญ่ผูกมิตรกับคู่ แข่งของเราผูกมิตรกับคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องชีวิตของเราแล้วเราก็จะเป็นคนมีเสน่ห์ ธุรกิจของเราก็จะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ขอเจริญพร